นี่คืองูอยู่ในนี้นะ ระวังหัวอยู่นะน่าจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม คือบางทีไม้ก็ช่วยได้เยอะ บางครั้งเวลา มันสวนมายังใช้ดันได้นะ อย่าไปมองข้าม คือบางที คนก็บอกว่าเอ้ยทำไมเราไม่ใช้อุปกรณ์จริงๆเราใช้ทั้งนั้นแหละใช้ตลอดเวลาแต่ว่าใช้ในช่วงเวลาที่จำเป็นอ่ะ โอเคพร้อมนะเดียว
ครับ
ระวังนะ อ่ามีอะไรถอยพร้อมนะครับ
เราไม่เคลียร์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลองจับหางดูก่อน
พี่เห็นหัวมันแล้วใช่ไหม
ดูดูดูหัวมันนะดูหัวมันนะ นี่ข้างล่างเนี่ยมันกำลังค่อยๆ
ยังยังอยู่บริเวณนี้อยู่
อ่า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  จับหางให้
ครับ
อุ้ย ลอกคาบลอกเลยลอกติดมือมาเลย เดี๋ยวนะนะ
คล้ายเขากำลังจะลอกคราบเลย
เห็นหัวไหม
เห็นหัวไหมครับ
เห็นไหมหัวทางนี้ป่ะ
กระดิกไปทางผิด หัวไปทางนี้
มีรู้ป่ะเดี๋ยวไม่รู้ป่ะ
ไม่มีพี่
ไม่มีนะเอาหัวมาแล้วหัวมาแล้วมาแล้ว แป๊บนึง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 
ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เกะกะเดียวค่อยๆเอานี้ออกเคลียร์เคลียร์ไปทีละทีละชิ้น เคลียร์ออกไป ยกยกไปเลยใช้มือยกไปเลยใช้มือยกไปเลย เคลียร์นะ
ครับผม
ค่อยๆเคลียร์นี่ วางด้วยนะ แฟนพวด เป็นงูจงอางนะ เดี๋ยวตัวมันติดถังหรือเปล่า ทำไมมันมาพร้อมถังไง
นี่นะมัน คล้องสายอยู่ครับ
อ๋อ เอาหางคล้องอยู่ใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาจากสภาพเท่าที่ดูตอนนี้ก็คือมันอยู่ในช่วงกำลังลอกคราบ นะ ที่เขาบอกว่าเหมือน มันดุมากมาไล่กัดเนี่ยสันนิษฐานว่า เวลามันลอกคราบอ่ะ มันจะมีปัญหาเรื่องของการมองเห็นเวลาตามัน อ่าเขาเรียกว่าตอนที่ตามันขุ่นเนี่ยมันจะเห็นเป็นลางๆ แล้วมันอาจจะ ขี้กลัวหรือว่าขี้กังวลผิดปกตินะ แล้วก็ พอเห็นอะไรเคลื่อนไหวก็ฉกมั่วนะ อาจจะเป็นแบบนั้น ดำปีเลย ใจเย็นใจเย็น เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเขาจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ ตอนนี้เขาคราบกำลังค่อยๆลอกแล้ว ตอนนี้ถ้าสังเกตนะลองค่อยๆดูตรงตาเขาเนี่ย ตาเขามันจะ ขุ่นเล็กน้อยนะ คิดว่าน่าจะผ่านช่วงเวลาที่ขุ่นมากที่สุดไปแล้ว เพราะว่า ดูจากคราบแล้วเนี่ย คราบมันเริ่มหลุดแล้ว ใช่ไหมฮะ คือ เวลาลอกคราบเนี่ย สีมันจะอ่อนลงมาอีกนิดนึงนะ เวลาเข้าคราบสีก็จะเข้มเลย อ๋อ เข้าไปค่อยๆดึงไป ดึงไป อ่ะโอเค ค่อยๆดึงไป ดึงไป เอาไปเลย เกะกะ ไม่เป็นไร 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 เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆยก ไม่เป็นไร ผม ผมกันคออยู่ ยกออกไปได้ไหมยกออกไปได้ไหมมันเกะกะ โอเค อ่าโอเค ใจเย็น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาร้อยผมได้ไหม เราจำเป็นต้องที่จะต้องให้เขาชูคอนิดนึง เอาอย่างปลอดภัยนะฮะ ไม่ชัวร์ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ชัวร์ไม่เป็นไร
ใช้เครื่องมือ
เริ่มมันเริ่มกังวลแล้วไง
ครับ
เริ่มกังวลแล้ว ใจเย็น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  คือบางทีตาเขาอาจจะมองเห็นไม่ชัด เขาเห็นอะไรเคลื่อนไหวเขาก็โจมตีอ่ะ
ครับผม
ระวัง
เขาละเขาละ
ระวัง
ของเขาเลยทีนี้
ฝังเลย มันตรงนี้สิ
ไม้มะขาม
ต้องขออภัยเจ้าของบ้านเลยครับ
งานยักษ์เลย
ระวังนะ ตอนนี้มันฝังงูไปหมดเลย
กะลาก็ได้พี่ ตรงนั้นคันไหม ควักงัก
ระวังนะเดียว
นี่ครับ นี่เจอตัวแล้วพี่
เนี่ยเจอตัวละ
ครับผม
ภาพเห็นไหมครับภาพอ่ะ
นี่
อันเนี้ยพวกเนี้ย
ภาพเห็นไหมครับภาพอ่ะ
ได้แล้วเจอหัวแล้ว
ไหนหัวไหน โอ้โห หัวอยู่นี่แล้วเดี๋ยวนะ อาจจะง่ายขึ้น
อ๋อครับ
มันจะจับยากอะ
อ๋อผม ระวังครับพี่
อ่ะ
โอ้โห โอเคไหมพี่
อ่ะ โอเคได้ละเดี๋ยวเขาจับตัวขึ้น อ่ะโอเค
โอ้
โอ้ ใหญ่อยู่ อ่าตัวใหญ่เลย นี่ กำลังลอกคราบจริงด้วย เดี๋ยวทีมข้างล่างครับช่วยกันรับได้ไหมใครจะจับหัวงูได้ไหมครับข้างล่าง มีใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวส่งข้างล่างโอเคครับผม ไปรับเดี๋ยวรับรับหัวงูไป แล้วก็ตัวด้วย อ่ะหัวหัวอยู่นี่หัวอยู่นี่
มั่นใจนะ
อ่ะโอเคนะค่อยๆค่อยๆ
เดี๋ยวครับเบาๆเบาๆ
มันไม่ไม่ต้องไม่ต้องบีบคอแรงนะครับอ่ะ แล้วไม่ต้องบีบคอแรงนะเอาแค่กระชับพอแล้วก็เอาอีกมือนึงจับตัวโอเคเยี่ยม
จับตาหวานนะพี่
เยี่ยม ไป
เดี๋ยวจะหัว
โอเคครับ
โอ้
อะไร
ตัวไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาตัวนี้อ่า
อาจจะวิ่งหนีไหม โอ้มันกำลังลอกคราบใหม่
จับช่วยกันก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวมันลอกเยอะ
โอเคสุดยอดมากนะตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเป็นยังไงทำไมเขาคิดว่า อ่ามันดุมันร้ายเขาว่ามันฉกไล่ฉักไล่กัดคนนะครับ แล้วเขาบอกเป็นจงอางดำไป ครับผมมุบมุบมุบโอเค โอ้ตัวใหญ่พอดูเลยนะครับนี่ ลอกคราบพอดีเห็นไหม
ครับโอ้กำลังลอกคราบ
อุ้ยแต่ว่ามันยังไงนี่ยังยังเปียกๆอยู่เลย นะ
ยังยังสดสดใหม่ๆลอกคราบใหม่
ใช่ใช่ยังตอนเนี้ย มันอาจจะเกิดการลอกเพราะว่าเราไปโดนตัวเขาหรือว่าในการดิ้นไปโดนอ่าพวก ขอบไอเสาหรือว่าโดนอะไรก็ไม่รู้มันทำให้ลอกแต่จริงสภาพเนี้ยเราไม่ควรลอกให้เขาปล่อยเขาลอกเองอีกอย่างคือตาเขายังขุ่นอยู่เลย นะตายังขุ่นอยู่เลยยังไม่นั่นเลยนะ
ตาก็ยังไม่ลอก
ใช่คือถ้าเกิดว่างูเนี่ยเวลาลอกคราบเนี่ยตาจะสักพักตาจะขุ่นพอขุ่นแล้วสักพักจะต้องกลับมาใส พอใสทิ้งระยะอีกประมาณ สองสาม วัน มันถึงลอก นะครับ นะก็ถือว่าตัวใหญ่นะคือตอนนี้เราเห็นเป็นสีดำ คือจงอางเบื้องต้นตัวนี้พื้นฐานของมันมันสีเข้มอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าที่เราเห็นดำเนี่ยก็เพราะว่ามันกำลังจะลอกคราบด้วยลองดูตรงนี้เห็นไหม เนี่ยพอเริ่มลอกแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีอ่อนกว่าเดิม นะครับลองดู เห็นไหม สีมันจะอ่อนกว่าเดิม ก็ในฐานะที่ทางหัวหน้ามาร์คเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่สังกัดอยู่ในกรมอุทยานนะครับเมื่อสักครู่ก็จะมีชาวบ้านเขา พูดมาคือเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าสัตว์มีพิษอันตรายอย่างงูจงอางเนี่ยทำไมถึงต้องเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับซึ่งบางคนเขาเข้าใจถึงขนาดว่าพอคุ้มครองแล้วทำอะไรไม่ได้งูจะเข้ามากัดก็ทำอะไรไม่ได้ในฐานะที่เราเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเนี่ยอยากให้อธิบายให้นิดนึงครับเรื่องนี้ครับ
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องอธิบายว่างูมันมีไว้ทำไมก่อนครับ งูจงอางของเราเนี่ย มันชื่อว่าราชาแห่งงูครับ King Cobra เนาะ
อือฮึ
ราชาแห่งงู
ครับ
ทีนี้หน้ามันมีหน้าที่ในระบบนิเวศของมัน
ครับ
นะครับ ก็คือมันมีหน้าที่ในการกินงูชนิดอื่น
ครับ
นะครับ เป็นการควบคุมประชากรงูชนิดอื่น ให้ไม่มีมากจนเกินไป
อือฮึครับ
นะครับดูลักษณะของตัวมันอะยาวก็คือ มันเป็น
อือฮึ
สร้างมาเพื่อกินงูโดยเฉพาะ
อืมอืมครับ
และทีนี้ถามว่า ชาวบ้านเนี่ย เอ่อจะทำอะไรกับมันได้ไหม ถ้าเกิดมันเข้ามารบกวนนะครับ
อืม อือฮึครับ
เบื้องต้นเนี่ย เบื้องต้นที่ทางที่ดีที่สุดคือแจ้งเจ้าหน้าที่
ครับ
นะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ แจ้งทางอบต.นะครับซึ่งเป็นหน่วยงาน
อือฮึ
บำบัดทุกข์บำรุงสุขของชาวบ้านหลักนะครับ
อืม
แล้วก็ ที่ใดมี หน่วยงานของกรมอุทยานอยู่ใกล้ๆก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาทางเราได้
อือฮึ อือฮึครับ
ทางที่ดีคือนี่คือทางที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ทางที่สองก็คือการป้องกันตัวเองนั้น
อือฮึ
กฎหมายได้เปิดช่องไว้ให้แล้วก็คือการ การ ล่าโดยความจำเป็นอย่างยิ่งก็คือ
อือฮึ
ด้วยความจำเป็นที่มีการคุกคามชีวิตและทรัพย์สินนั้น
ครับครับ
ก็
สามารถทำได้
สามารถดำเนินการได้นะครับแต่ว่ามันเป็นความผิดไหมเป็นแต่ไม่ต้องรับโทษนะครับ
อืมอืม อืมอืมครับ อย่างที่ทางหัวหน้ากล่าวไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีเหตุอันจำเป็นหรือสมควรเช่นการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับเราสามารถดำเนินการใดๆก็ได้เพื่อการป้องกันตัวนะครับแต่ต้องไม่เกินกว่าเหตุนะครับแล้วก็ต้องไม่ใช่บอกว่าเหมือนกับว่า ไปล่ามันอีกรอบนึงคือมันออกไปแล้วไปล่ามันอันนี้ไม่ใช่นะครับผมคือตรงจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายเนี่ยที่เขา บัญญัติขึ้นมาเนี่ยเป้าหมายคือป้องกันการถูกล่านะครับเอาไปจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นซากนะครับ อ่าเป็นเรื่องของเนื้อหนังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเหมือนกับว่าทำการซื้อขายคือเขาป้องกันแค่นั้นนะครับคือป้องกันไม่ให้มันถูกล่าจนสูญพันธุ์ นะครับส่วนในกรณีที่ป้องกันตัวนะมันเป็นจุดที่กฎหมายเขาเว้นวรรคเอาไว้ก็อยากให้เข้าใจ บางคนก็ถามว่างูจงอางเนี่ยมีประโยชน์อะไรทำไมต้องอนุรักษ์มัน จริงๆแล้วเนี่ยทุกชีวิตบนโลกนี่สำคัญหมดเลยแม้กระทั่งยุงนะออกมาเป็นลูกน้ำก็เป็นอาหารของสัตว์ที่กินลูกน้ำอีกทีนึงนะครับ อย่างจงอางเนี่ยเอาตรงเลยนะฮะ เขาก็จะกินงูด้วยกันเป็นอาหาร บางทีก็กินงูเห่า ในแต่ละปีเคสที่ถูกงูจงอางกัดเนี่ยมีน้อยมาก อาจจะปีละคนสองคนสองคนเท่านั้น หรืออาจจะไม่มีเลยในบางปีนะครับ แต่เขาสามารถกินพวกงูเห่างูกระปะที่มีอัตราการกัดคนสูงเป็นอันดับหนึ่งและอันดับสามได้เนี่ย อันนี้ผมคิดว่า มันคือการควบคุมกันเองในระบบนิเวศ เขาช่วยควบคุมงูที่จะมากัดเรานะฮะ มองตรงนี้ อีกกรณีนะครับ ปัญหาเรื่องของความรู้สึกคนนะ บางทีเนี่ยเราอาจจะเข้าไปขนย้ายงูในพื้นที่ที่อาจจะเป็นใกล้เคียงกับธรรมชาติ บางคนก็บอกว่างูมันอยู่ในที่ของมันไปรบกวนมันทำไม คือจุดบางจุดเนี่ยเป็นจุดที่มีการใช้ทรัพยากรร่วมกันระหว่างสัตว์ป่าและมนุษย์นะครับ การที่เราเข้าไปในดำเนินการเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการลดความขัดแย้ง เพราะว่าในบางพื้นที่เขามีค่านิยมในการบริโภคงู ในบางพื้นที่เขากลัวมากเขาก็ทำร้ายมันจนเสียชีวิต ดังนั้นเนี่ยในพื้นที่ที่สัตว์และมนุษย์จะต้องอยู่ร่วมกันเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการจัดการที่ถูกต้องนะครับ คือไม่ได้โลกสวยนะ เหมือนกับว่าอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยและเป็นมิตรที่มันไม่กระทบกระทั่งกันนะครับ การอนุรักษ์เนี่ยมันจะดีได้นะครับ เราต้องเข้าใจบริบทแวดล้อมความเป็นจริง บางทีเรามีความรู้สึกเข้าใจ แต่ว่าถ้าจะให้มันสำลิดผลเนี่ยเราต้องเข้าใจ บริบทแวดล้อมและก็สนใจที่ผลลัพธ์มากกว่าการปฏิบัติครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่นะครับของทาง เขตห้ามล่านะฮะที่จะดำเนินการนำเจ้างูตัวนี้เนี่ยไปปล่อยในธรรมชาติ อย่าไปดราม่าว่างูพิษปล่อยมันทำไม มันคือถ้าเกิดว่ามันอยู่ในพื้นที่ของมันเนี่ย แล้วพื้นที่ของมันมีน้ำอาหารสมบูรณ์มันก็ไม่ลงมาครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการวัดขนาดกันเนื่องจากว่างูจงอางตัวนี้มีความยาวมากนะ เราจะใช้เชือกนะ บางคนก็บอกว่า ดึงมันให้ตรงนะ แล้วก็ใช้ขีดหัวขีดท้าย คือมันมันจะ error ครับ เรากำลังจะพยายามหาความยาวที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือการที่จะวัดตามแนวสันหลังครับ โอเค มาดูกัน อ่ะโทษนะครับ ขออนุญาตนะ ระวังนิดนึงนะ ขอสอดนิดนึง อุ๊บอุ๊บใจเย็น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  ดูที่มันจะยาวสักเท่าไหร่ มาเดากันมาทายกันนะฮะ
ผมว่าสี่นะ
สี่นะครับ สี่เดียวเท่าไหร่เดียว
ไม่ต่ำกว่าสี่ครับ
ไม่ต่ำกว่าสี่
หนึ่งสามเมตร
สามเมตรเท่าไหร่เอ่ย
สามเมตรยี่สิบ
สามเมตรยี่สิบสี่เมตร ไอเดียวเท่าไหร่สี่เมตรเท่าไหร่อย่าอย่าล็อกกันบ้าน
สี่เมตรยี่สิบครับ
สี่เมตรยี่สิบ เท่าไหร่
สี่เมตรสิบ
สี่เมตรสิบ
ผมสี่เมตรต้วน
สี่เมตรถ้วน
สามเมตรยี่
สามเมตรยี่
อืมน้อยไป
สามเมตรแปด
เก้า
สามเมตรเก้า
เก้าศอก
เก้าศอก
เก้าสองไม่หัก ภาษา
อ่ะคำตอบอยู่ในมือผมแล้วนะ
เก้าศอก
อ่ะขอตลับเมตรหน่อยฮะ
ศอกกับสามคืบ
อ่ะขอลุงขอตลับเมตรหน่อยครับ อ่าเดี๋ยวหัวหน้าช่วยจับตรงนี้ให้หน่อยฮะตรงนี้คือจุด โอเค
ขอแล้ว
ว้าโอเคครับดูนะครับว่า ความยาวของเจ้าจงอางตัวนี้จะ อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านสองเมตรไปแล้วนะครับผ่านสองเมตรไปแล้ว นะครับ ผ่านสามเมตรไปแล้วช้าๆนะครับช้าๆช้าๆสามเมตรห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ สี่เมตร สี่เมตรสองเซนครับ
สี่เมตรสิบ
สี่เมตรสองเซนนะครับ
แปลกสายเราเย็นสุดขาดอีกสามนิ้ว